ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับ ยกฟ้อง กานต์ เมียเสก หมิ่นอีฟ แม็กซิม ยกฟ้องกานต์ ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับ ยกฟ้องกานต์ เมียเสกโลโซ หมิ่นอีฟ แม็กซิม หลังก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นตัดสินจำคุก 6 เดือนไม่รอลงอาญา เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 7 ธันวาคม ที่ห้องพิจารณา 703 ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก วันนี้ศาลนัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีหมายเลขดำ อ 2828/62 ที่นางสาวอภิชญา พัฒนวรทรัพย์ หรืออีฟ แม็กซิม อายุ 33 ปี อดีตรองมิสแม็กซิมไทยแลนด์ 2008 ฟ้องนางสาววิภากร สุขพิมาย หรือกานต์ ภรรยาของนายเสกสรร สุขพิมาย หรือเสกโลโซ ร็อกเกอร์ชื่อดังวัย 49 ปี บริษัท ลัสเตอร์ เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด และนายรัฐนนท์ เจียงวิเชียร นักแต่งเพลง จำเลยที่ 1-3 ในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา จากกรณีเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2562 จำเลยทั้ง 3 ร่วมกันกระทำผิดกฎหมาย ด้วยการที่จำเลยที่ 1 นำเพลงบริษัท จำเลยที่ 2 แต่งโดยจำเลยที่ 3 ซึ่งเป็นลูกจ้างของจำเลยที่ 1 มาเปิดขณะที่จำเลยที่ 1 ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยนำเสียงพูดของโจทก์ใส่ไว้ในเนื้อเพลง และใช้ข้อความต่างๆที่ไม่เหมาะสม ในลักษณะลดคุณค่าโจทก์ทำให้โจทก์ได้รับความเสียหาย เสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง ขอให้ศาลพิพากษาลงโทษจำเลยตามความผิด ซึ่งศาลไต่สวนมูลฟ้องโจทก์แล้ว เห็นว่าคดีมีมูล ให้ประทับฟ้องคดีไว้ และสืบพยานทั้งสองฝ่ายเสร็จแล้ว โดยจำเลยได้รับการประกันตัว ต่อมาศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษนางสาววิภากร หรือการจำเลยที่ 1 ให้จำคุก 6 เดือนไม่รอลงอาญา ส่วนจำเลยที่ 3 บริษัท ลัสเตอร์ เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด ให้ปรับเงิน 50,000 บาท และนายรัฐนนท์จำเลยที่ 2 ให้จำคุก 6 เดือน แต่ให้รอลงอาญา 2 ปี และปรับ 20,000 บาท พวกจำเลยยื่นอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือแล้วเห็นว่า อุทธรณ์ของฝ่ายจำเลยมีน้ำหนัก ให้รับฟังหักล้างพยานหลักฐานโจทก์ก็ได้ อุทธรณ์พวกจำเลยฟังขึ้น ที่ศาลล่างพิพากษาลงโทษพวกจำเลยมานั้น ศาลอุทธรณ์ไม่เห็นพ้องด้วย อุทธรณ์จำเลยฟังขึ้น พิพากษากลับยกฟ้อง